เบสน้ำยำสูตรปลาร้าหอมน้ำปลาร้าหอมเบสน้ำยำมันเป็นสารตั้งต้นตัวหนึ่งเลยครับที่แบบว่าเหมาะสำหรับการทำยำได้ดีที่สุดเลยเป็นอีกหนึ่งสูตรครับที่มันควรจะมีมากๆเลยครับก็คือจะเป็นสูตรนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสูตรเบสน้ำยำของ ZABBA แต่ว่าจะเป็นสูตรปลาร้านะครับนัวปลาร้าสุดๆแล้วก็พอเอาไปใส่ยำนะครับมันจะแบบว่าดึงความเป็นยำปลาร้าขึ้นมาให้ได้ดีมากๆครับทุกคนใส่เบสน้ำยำตัวนี้ลงไปในภาชนะแล้วก็ใส่พริกใส่มะนาวใส่เนื้อสัตว์ต่างๆใส่ผักโรยหน้าแค่นี้จบสามารถทำได้ง่ายมากๆอย่างตัวนี้ผมทำยำตีนไก่ครับแล้วก็ใส่หมูยอด้วยใส่เป็นน้ำปลาร้าเข้าไปแบบโอ้โหทุกคนมันอร่อยแบบอร่อยมากๆครับถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะครับแนะนำได้เลยในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับหอมกลมกล่อมหอมน้ำปลาร้าเบสน้ำยำสารตั้งต้นของการทำยำครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากทำยำทานเองอยู่ที่บ้านแนะนำตัวนี้ได้เลยครับง่ายสะดวกรวดเร็วและไวมากๆครับและอร่อยด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเบสน้ำยำของ ZABBA สูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำปลาร้านะครับ